โดยปกติแล้วถ้าว่าได้เลือก
ไม่โง่ไม่บ้า
side
อืม
คือเลือกฝั่งอ่ะ
อืม
เขาจะเลือกฝั่งรับก่อนเสมอเพื่อที่จะเอาแต้มการันตีเอาไว้
เชื่อบัฟแบบเฟียวว่าสวัสดีหน้ามาหน้ามาปั้นตัดสิน
ใช่
อ่านั่นก็คือสิ่งที่ทีมปกติทำกัน
ใจฉลาดโดดไปตายจะจบไปไวจากกันเกมหน้า
อ่าแล้วต้องบอก
เพราะฉะนั้นแล้ว AAA
ดูนะครับทุกคนนี่คือ mindset ของทีมทารอนนะครับ
ที่เป็นฝั่งเลือก
อืม
ก็เลยเลือกฝั่งรับไง
ทีมที่อยู่ในลีกหนึ่งเดียวของประเทศไทย
ถูกต้องแล้วในแผนที่เนี้ยมันมีมันต้องมี อ่า
ครับผมแต่ว่า
ทำไมพูดอะไรไม่ค่อยคิดเลยวะ
ไม่ได้เช็ครอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงตรงนี้เซฟิรอสมุดมาแล้วมุดมาแล้ว
พูดอะไรไม่ค่อยคิดเลยวะ
ไหลขึ้นมาครับผมไหลขึ้นมาใกล้บริเวณ tower แล้วฮะแต่ว่ายัง
เฮ้ยสมองไปใช้อะไรหมดวะเนี่ย น่าจะใช้เล่นเกมหมดแล้วไม่มันนี่หมายถึงนี่ไงหมายถึงคนในเกมครับ
หน้าอยู่ แล้ว มาแล้ววิ่งออกมาไวๆลงจาก rafter ไปก่อนฮะสำหรับทางฝั่งของไร้กาดครับผมตรงนี้ปาเพนเชลไปเซฟิรอสรออยู่แล้วไหลขึ้นไป
ไม่หมายถึงใครนะ ไม่ค่อยคิดเลยเว้ยพูดอะไรทุกอย่าง
rafter ครับผมตรงนี้โดนลุมมาแต่ยังเทสวนไปได้อยู่เหมือนกันครับเเลยลงจาก rafter ไปก่อนฮะสำหรับทางฝั่งของไร้กาดครับผมตรงนี้ปาเพนเชลไปเซฟิรอสรออยู่แล้วไหลขึ้นไป rafter ครับผมตรงนี้โดน ลุม
ไอ้บาดเบฟไม่จวดอีกแล้วดูดิ
มาแต่ยังเทสวนไปได้อยู่เหมือนกันครับ
ไปจวดนี่หว่าบาดเบฟจวดอยู่
เค เอ็นทีแซด
ดูผิดครับดูผิดโทษที
ที่เดินหนีออกไปเล่นอยู่บริเวณเมน
จะใส่อย่างเดียวเลยกู
โอ้โหแผนดีครับผมแล้วล็อกครับเคนแซดรอให้เพื่อนเลยโอ้โหสเน็กไปลงมาแต่ได้วางก่อนแล้วโดดออกมาครับผมแต่ลาลาล่ารออยู่บน
เฮ้ย อ้าว
tower ตรงนี้แล้วมีสแม็กโลมากๆแล้วพลิกออกมาก่อน เค ที แซด ให้ไปครับกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละโอ้โหสเน็กไปลงมาแต่ได้วางก่อนแล้วโดดออกมาครับผมแต่ลา
เวลาเหลือประมาณ สี่สิบวิ
ลาล่ารออยู่บน
เวลาเหลือประมาณสี่สิบวิมึง regroup ด้วยกันยังได้เลย
tower ตรงนี้แล้วมีสแม็กโลมากๆแล้วพลิกออกมาก่อน
ไปก่อนหนึ่งคนอืม ตายหาก่อนแล้วกัน
เค ที แซด ให้ไปครับกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละครับ
ไอ้กอบยังไม่ลงมาเลย อย่างน้อยมึงจะพลิกมาพี่ไอ้กอบมันต้องลงมาแล้วเว้ย
ศึกวนปิล่าครับผมจังหวะนี้ผมบอกเลย
มันจะได้เดินเดินเดินแบบเดินรวบได้หน่อยอะ
เสียงออกแล้วด้วยฮะชลาลาล่ารออยู่เจ็ดแบบนี้
ศึกวนปิ
หมด
เรียบร้
ล่าโอ้โห
อย
วิเคราะห์กันนิดนึงนี่จังหวะคลาสส่วน
บาดเบฟกับธีรพงษ์เหรอ
ของคมยมสกุลเวลาคุณปิดไปแล้วอ่ะคุณก็จะไว้ใจอย่างนึงว่า
มันมั่วเหมือนกันเลยดิแต่บาดเบฟ
เขาเวลา ใช่แล้วเพื่อนเขาอยู่ tower ได้ไง
แล้วเพื่อนมา tower อาจจะมา tower
บาดเบฟบาดเบฟดูดูไม่โลกนะ
อ่าคือเพื่อน
อ่า
ธีรพงษ์มา
เราเนี่ย
แอ
ดูโลกนะ
มาจาก tower
สซูมเพื่อก่อน
ให้
เออ
นั่นแหละฮะ
ให้บาดเบฟแล้วกันครับบาดเบฟไม่
ใช่มัน
เข้ามาพอดี
ไม่โลกหมายถึงว่าไม่ค่อยโลกอ่ะ
ก็คือคือเลนที่เข้ามาเขาไม่ต้องหันขวาไปเพื่อมองบริเวณ tower เขามองล่างเลย
ถูกต้อง
หันขวามาเช็คไม่เจอ
ไม่
เข้า back site แค่นี้เอง
ก็ไอ้ต้องไอ้ต้องกับพี่ฟิล์มโคสเตอรีน
โอ้โหคือเล่นได้ดีมากเลยสำหรับ
ชอบมาบอก ชอบบอกว่าไอ้ธีรพงษ์มันมั่วมันโลกมันอะไรอย่างเงี้ยกูก็พูดตาม
น่าสนใจน่าสนใจกับวิธีการบุกนะ
แผนที่เนี้ยบุกค่อนข้างยากครับ
ที่เขาพูดมาปะวะ
ใช่ครับ
กูไม่ได้ใส่ ส่วนบาดเบฟก็เราก็เห็นอยู่ครับว่ามัน
อืม รอจ่ายวนกลับมาก่อนครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเราไม่ได้ใส่ความใครนะพูดตามความจริงครับ
เป็นเกมนะ แล้วจะทำแบบเดิมนะแต่ว่าแค่โอล่าไปจะ
ก็ถ้าจะใส่กูก็ใส่เลยกูพูดความจริงอะ
ยอมครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเสียเปรียบนะ
ไม่ได้ใส่ความใครนี่
อืม เล่นช็อตเนี่ยผมเล่น
ไปโทษคนอื่นอีกเออโทษคนอื่นอีก
จะเข้าไปครับเพราะฉะนั้นแล้วเลยครับการที่จะเลือกขึ้นมาเล่นบน
ก็ ก็ตักสารที่ได้รับมามันเป็นอย่างนั้นอะ
tower ตรงนี้
จากโค้ชในทีมมันเองอะ
เซฟิรอสที่เป็นเรสครับจ่ายเพนเชลแต่ว่ามี
เชื่อไม่ได้แล้วกูเชื่อใครได้อะ
แท็กอยู่
ต้องแชทไหมล่ะมึงไปเป็นโค้ชให้เขาไหมล่ะ
กันครับเพื่อที่จะเพื่อนผ่าน mid lane แล้ว ก่อนครับผมแต่ว่าทางนี้
เติ้ลกับตาเลือกใครตอนนี้ก็ต้องเลือกเติ้ลแหละครับน้อง
ครับแท็บสูง ทำให้เทเบเซอร์ไม่สามารถทำลายแท็บได้ครับแล้วพอตเตอร์มาเล่นใกล้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไวเปอร์ไอตาลอ่ะ
อ่าฮะ
เองเลือกไหมล่ะ
เจอก่อนเลย
โอ้แต่ไม่ออก
เดี๋ยวคิวจอยไฟ
ด้วยนะ
ไฟฆ่าแบคทีเรียบนหลังคาอีกเองเอาไหมล่ะ
ไม่ย่องตามเข้ามาที่หลังครับผม
จะไป stack กันอยู่ตรงไหนก็คือ จะขึ้นมาดักตัดอย่างที่บอกไปพอเป็นนีออนเนี่ยมันมีมันมันเข้าได้แต่มันออกไม่ได้ประเด็นเนี่ยแล้วแต่ดูคุกกี้ตรงนี้เข้ามาแล้วเข้าถึงที่ถึงทางด้วยฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไฟเฮ้ยเฮ้ย นักภาพ
นะโดนสวอ
เฮ้ย
ครับผม
อยู่หลังคาเมื่อกี้
ลูกสูตรไง
อะไรของจอเซ่เขาวะน่ะเซดีเดลไงไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ครับผม
<laughs> หลอกหลอกในหลอกอีกทีเฮ้ยหรือมันเป็นสูตรหรือเปล่าวะกดแล้วโดนลงข้างล่างอะไรอย่างงี้ป่ะ
บาสแท็ก
ไอ้มือปืนถือปืนมาทั้งชีวิตมันให้มันไปถือของ
มาตะกี้โดนแท็ก
มึงว่ามันทำได้ไหมล่ะ
จะโดนสปายแคมเอาโห แล้วรออยู่ที่เอลโบรยึดสกรีนได้รอ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะขอดูกับไป
เฮ้ยสปอร์ต
โอ้บาสแท็กมาฮะตะกี้โดนแท็กเหมือนจะโดน
เป็นแต่เพื่อน เขาลงมาแล้วนะ
ไป
เขาลงมาแล้วนั่นน่ะ
เอาโหหลังครับผม
โดน ขอลายหายเลยครับผมเล่นชัวร์จัดเฮ้ยสปอร์ต
โอ้บาสแท็กมาฮะตะกี้โดนแท็กเหมือนจะโดนสปายแคม โอ้โหครับผม
ขอลายหายเลยครับผมเล่นชัวร์จัดเฮ้ยสปอร์ต
โอ้บาสแท็กมาฮะตะกี้โดนแท็กเหมือนจะ โดน
มึงมึงไม่ได้เปิดเฮเว่นด้วยแล้วมึงเล็งอะไรวะเพื่อน
แคม โอ้โห แล้วรออยู่ที่เอลโบรยึดสกรีนได้รอ
อืมเพื่อนหมาเคลียร์อยู่แต่ว่าบัตรเบบยิงชนะนะ
เป่าแบบนี้แม่ เวฟให้สวยกว่าครับ
อืม
แล้วมาครับเรียลิตี้ สปายแคมแท็กไปได้แล้วยิงหัว
เฮ้ย
สกรีนได้รอเป่าแบบนี้แม่บาสเวฟให้สวย
มึงหมาเคลียร์เฮเว่นด้วยกันอยู่เลย ทิ้งทำไมอ่ะล้ำ
กว่าครับ
อ๋อไปเอาปืนไปเอาปืนเอาได้อยู่ได้อยู่ไปเอาปืน
แล้วมาเรียลิตี้ โอ้หลังครับผม
ไอ้ปืนตรงนี้ก็มีเนี่ยตรงเนี้ย
อลายหาย
ยึดสกรีนได้รอเป่าแบบ
มึงยังหมาเคลียร์เฮเว่นด้วยกันอยู่เลย
นี้แม่บาส
เนี่ยหมาเคลียร์เฮเว่นไม่ตามหมา
สวยกว่า
ล้ำ ปืนตรงนี้ก็ม
ครับ
ี
อืม
แล้วมาเรียลิ
โอ้ไม่มีใครเทรดรายการเลย
แท็กไปได้แล้วยิงหัวไปฮะ
โอ้ยเนาะ
ฟลิปมาคมเลยครับผมตรงนี้ลิฟฟี่ครับเล่นอยู่ที่เมนฮะส่วนไม้ทีเล่นอยู่ในไซส์ครับ วางในเวลาไปก่อนครับรี โพซิชันออกมาครับรู้แล้วครับบาสเบฟบริเวณเอลโบแล้วไม้ทีให้บาสเบฟไปครับตรงนี้มีสเน็กไปมาอีกเรียบร้อยเลยครับผม
ลำเล่นงี้พี่จนนะลำ โอ้ยเนาะบักคักแถเว้ย
ทางครับผม ได้
หนึ่งฮะ
แพ็คมาอยู่ตรงมิดค่อนข้างเยอะครับ
ม่านยึดกลางปิดแรมครับผม
ในไซส์บีนี่ไม่มีคนเลยฮะ
เอไอไอ
เลือกส่งทางลำ
โอ้โห
ไทเวเซอร์เช็คไหมผมว่าเขาไม่เช็คขวาแน่ๆครับแล้วไม่เช็ค
ไม่เช็คอะไรอะเช็คนะที่ไม่เช็คมันจะวิ่งออกทำไมอะเฮ้ยนักพากย์
เอออยู่ใกล้เลย
มาเล่นไกล
รั่วปะเนี่ย
ไทเวเซอร์เช็คไหมผมว่าเขาไม่เช็คขวาแน่ๆ
หน้าหันไปหันมองขวานะเฮ้ย
ครับแล้วไม่เช็ค แต่พอเตอร์เป็นใจ
อะไรอะ
ก่อนโอ้โหแต่ <laughs> โยนทุกอย่างที่ผ่านมา
ใส่หมดไม่สนลูกใคร
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่คือน่าจะได้ยินเสียงกระสุนนั่นแหละนะฮะอืมยิงยิงตัวของเทลเบเซอร์ไปนะ
ครับผม
เออก็เลยแบบว่ายัดเลยละกัน เซฟิรอสว่า
ไม่เช็คอะไรดูดิ
โอ้โหเออเช็คไหม
ด้วยพัตเตอร์ดิวิ่งให้ควักเลยนะ
ไม่เช็คขวาแน่ๆครับแล้วไม่เช็คจริงๆ
โอ้โหไม่เช็คจริงๆวิ่งให้ควักเลยนะไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งให้
แต่พอเตอร์
ที่เอ
ควักเลย เก่งหลังเกมจริงครับเราเป็นคนดูแล้วเราเลยเก่ง
ไกดิ้ง
พอเล่นจริงแล้วก็เป็นควายเพื่อนแบกนะ
ปาดเลยครับผมนี่ฮะคอสวิกดีวายครับ
และเวนนี้ครับมาแล้วไร้กาดพังแถบ
มาก่อนบาแฟกส่งตัวเองขึ้นมาเซฟีรอดมาถึงข้างหลังได้ชลาลาไปเรียบ
เข้ามา มันยิงไม่สู้เว้ย
ปาดเลยครับผมนี่ฮะคอสวิกดีวายครับ ไหลมาก่อนแล้วบาแฟกส่งตัวเองขึ้น
แป๊บนึงนะผมขอดูโดนดูดเหรอวะ
ไกยิงไล
ไกดิ้งไรมา
ปาดเลยครับผมนี่ฮะคอสวิกดีวายครับ
เอลโบ
ไหลมาก่อนแล้วบาแฟก ส่งตัวเองขึ้นมาเซฟีรอดมา ข้างหลังได้ชลาลาไปเรียบ
แพ้ยิงครับ
เลยครับผมนี่ฮะคอสวิกดีวายครับ
แพ้ยิง
ไหลมาก่อนแล้วบาแฟกส่งตัวเองขึ้นมาเซฟีรอดมาถึงข้างหลังได้ชลา
อ๋อมันหลบตันก่อนเหรอ
ดิ้งไรมา
ใช่ปะ
ปาดเลยครับผมนี่ฮะคอสวิกดีวายครับ ไหลมาก่อนแล้วบา
โดนตันโดนดูดหลังป้าย
แฟก ส่งตัวเองขึ้นมาเซฟีรอดมาถึงข้างหลังได้ชลาลาไปเรียบร้อยครับเอเดฟี่จัดการของรายการไปแล้วเซฟิรอสแง้มมาอีกครับผมผ่านเอลโบได้ไปอีกหนึ่งครับแล้วตรงนี้มันปิ๊บขึ้นมาหนูเรา
ออกมาก็โดนแล้ว เออบอมมันของเยอะจริงอะ แต่มันก็ไม่มี
เต็มครับผมบอก
มีมุมพอเล่นได้อยู่นะ
หลังได้ชลาลาไปเรียบร้อยครับเอเดฟี่จัดการตัวของรายการไปแล้วเซฟิรอสแง้มมาอีกครับผมผ่านเอลโบได้ไปอีกหนึ่งครับแล้วตรงนี้มันปิ๊บขึ้นมาหนูเราเต็มครับผมบอก
ห้าสามห้าสอง
โอ้
ตำแหน่งได้บาส
ชมมัน
อีกคนหนึ่งนะสำหรับฝั่งของเซฟิรอส้
โอ
ยิงไม่สู้
ใช่ครับเอ่อนิโรเทฟ
รู้ว่าไปเรสแต่ที่เล็กรู้สึกว่า
แล้วก็เบรกได้ทุกอย่างจบเลย
มันคือบ้างแบบ
นี่ก็เช็คไปไปแล้ว
บ้างผ่านมิด
กล้องที่เดิมกล้องกับที่เดิม
ทาวเวอร์บี
นู่นครับไปถึงนู่นแล้วนะ
แล้วไหล
โดนยิงกล้อง
ไหลแถบแล้วน่ะสแนปเช็ค
นะที่
โดนยิงกล้องโดนยิงแถบปุ๊บอ่าเสียเอเฮเว่นแล้ว
เอ ตีกลับมาได้ครับ ซี่ ด้วยแต่ต้องระวังเหมือนกันครับ
เสียไปแล้วเอเฮเว่นต้องเอาหมาเคลียร์
ที่สปอร์ตครับแล้วเทเบเซอร์มาเช็คข้อมูลไปก่อนครับโดดใส่ตัวของเซฟิรอสแล้วบาสแพ็ก
ทำไมไม่มีคนเข้ามาเล่นต่อถ้าจะหมาเคลียร์มันควรจะเล่นด้วยกันปะ
กลับมา นะที่เอ เอ ตีกลับมาได้ครับผมเป็นซิตี้ราวแบบฟอร์เรสด้วยแต่ต้องระวังเหมือนกันครับสำหรับฝั่งของคิดสปอร์ตครับแล้วเทเบเซอร์มาเช็คข้อมูล
เนี่ย เนี่ยคือยังไงไอ้ไปรอตายแน่ๆปะ
ไปก่อน ครับ โดดใส่ตัว
อย่างน้อยถ้าเพื่อนมาไม่ทันมันก็ควรรอหมาของเพื่อนปะไม่ก็แบบว่าเรียกเพื่อนมาสักหน่อยนะ
ของเซฟิรอสแล้วบาสแพ็กกลับมา
เล่น
แล้วเขามาเล่นคนเดียวอีกแล้ว
ครับผม สไปแคมแทร็กไปครับผมได้หนึ่งคนไปทีโอครับ
ปล่อยบอมเพราะเล่นในบอมไม่ได้ของเยอะจัด
อ้าว
ไหลเข้ามาถึงไซส์เรียบร้อยแล้วครับผมแต่สกรีนรู้สึกจะมีสามนั่นน่ะ
โอ้
วางเปิดโดยที่ไม่มีคนดู heaven ให้ด้วย แต่เขาก็ไม่มีใครเล่น heaven เลย
แต่ว่ายังได้วางครับผมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคิดเลย retake ไฟวี
โอมาโอมาก็อด
ไฟว์ ครับผมกับห้า ultimate ของ Attack
ulti ของ Attack All Around
เอาราวครับ
เอาครับต้องทำให้ได้ครับผม
คอสมิกดีวาย
retake ห้า ซี ที
ดี วายมากับซีเกอร์ผมในจังหวะนี้กับวินดี้เวลดูดเข้ามาอีกแล้ว
โอ๊ย
ไฟ วี ไฟว์ ครับผมกับห้า ultimate ของ Attack อาราวครับ
เอาครับต้องทำให้ได้ครับผม
คอสมิก
ขอทีดีวายมากับซีเกอร์
ตันหนอตันส่ง
ใน จังหวะนี้กับวิตี้เวล
ตันส่งเขาไปปาด ถ้าตามมันนั่นนังวะ
ดูดเข้า มาอีกแล้วเรลิตี้ไปตัดพอตเตอร์ได้ก่อนแล้วชาร่าเอาเรลิตี้คืนมาให้ไมทีอยู่ใน
เฮ้ย
แพ้ดูเอลอีกแล้วเฮเว่นไม่ต้องตุ๋ยแล้วทั้งนั้น
site คนเดียวแล้วเปิด Showstopper มาโดดยัด elbow ยิงแปะผ่านสกินชาร่าเก็บเซฟิรอสไปแล้วชาร่าเอาเรลิตี้คืนมาให้ไมทีอยู่ใน
นี่เซวิรัสมาคนเดียวหมด
แต่ว่ายังได้วาง
สังเกตปะเอไม่เคยได้แรมเลยตอน retake ไม่เคยเล่นเฮเว่นเลย
ครับผมฮะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพิษเลย retake ไฟว์ วี ไฟว์
ไม่เคยได้เฮเว่นตอน retake เลย
ครับผมกับ
จะ retake ชนะได้ยังไงอะ
ห้า ultimate ของ Attack All Around ครับ
เอาครับต้องทำ
ขอ
ใส่คนเดียวแล้วเปิด Showstopper มาโดดยัด
ไม่หาเลยเหรอ
elbow ยิงแปะผ่านไปรออยู่แล้วมีจังหวะอยู่แล้วเคที
ไอ้ที่กูอยากรู้มันแพ้ได้ยังไงไง
ครับ
ว่าทำไมมันเละขนาดนี้
ถ้าแบบ
อืม โอ้ แล้วไหลเล่นแล้วโอ้
มากลับมาแพ็คเล่นตรงมิดอีกครั้งหนึ่งครับผม
เอา
เอ้า
ไปสแปมมาแตก
ยิงตามสายเลยแล้วเซฟิโรสตาม bullet line
ยิงตามสายเลยเสียงล้อสายป่ะครับเนี่ยสักภาค
โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
เอา
วันนี้ต้องยอมจริงๆนะ
โทนี่ก็เป็นอะไรสิทธิ์แล้วหรอ
มากับ ไฟ power แล้ว
มา
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะช็อตนี้ยังไง
นี่ซื้อมาป่ะเนี่ย ผมหมดโตดเลยนี่ว่าเฮีย
แล้วนี่ครับ มีตัวของ Spy Cam ครับเล่นรอเลย
หมดดากเลยนี่ว่าซื้อปืนมาหมดดาก
โอ้รอ
เรลิตี้
รอคน ดันนะ
อืม มี Showstopper นะ
เอาไงอะไม่มีข่าวสักทางเลยเล่นยังไงอะไม่มีข่าวเลยเลย
แค่ตัวของ
ดูฮะ
เท่านั้นเอง
เล่นเทียครับผม
ไอ้เขาจะลงแขกวอมเอแล้วยังไม่รู้ข่าวเลยเนี่ย
Showstopper เปิดไฟเข้ามาสองทีถึงไซมาไม่เจอ
เออสติเข้ามาขาวอีก เนี่ยคิดสภาพมันเล่นในบอมดิ ตรงนี้น่าจะไม่โดนตันปะ
แค่ตัวของเท่านั้นเอง
ดูฮะ เล่นเคเทียครับผม แล้ว Showstopper เปิดไฟ
โดนปะวะ ตรงนี้น่าจะไม่โดนตันปะ มึงได้ไอ้ที่ฟรีนะเว้ยเนี่ยไอ้ที่เนี่ยเข้ามาตายฟรีนะเว้ยมึงเปิดควันรอเพื่อนมาต่อ
เข้ามา สอง ที ถึงไซมาไม่เจอใครฮะโดนไกด์ไลท์ติดแฟดมาเหมือนกัน
คือผ่านไปสองสามวิน
แล้ว
ผ่านไปสองสามวินมึงต้องรู้รู้แล้วเดี๋ยวว่าเขาใช้ของอะไรตรงไหนบ้างอะ
ลิตี้ให้หัวพอตเตอร์มาแต่เบฟออกมารอบสองครับผมแล้วเล่นอีกไหมเลตี้เปิดไซเบอร์เคตมาวางแท็บไวแล้วถอยออกมาเล่นข้างนอกครับแปะสไปแคมอีกไม้ทีให้หัวแล้วมีสแน็คไปตอนนี้เซฟิลอสดันมาถึงสกินอีกครั้งมุมเดิม
ก็คือมันไม่สู้บอมเลยอะ มุมเดิมๆเรื่องเดิมๆแต่บาเบบเอาให้
มุมเดิมกับบาสเบฟคนเดิมจังหวะนี้บาสเบฟก็ยังยิงเซฟิลอสได้อยู่ดี
เอา
หัวแล้วมีแล้วฮะมา
เฮ้ยแล้วนี่ถึงหลังแล้ว
ตุ้ย
สกินอีกครั้งแล้วเล่นอีกไหมเลตี้เปิดไซเบอร์เคตมาวางแท็บไวแล้วถอยออกมาเล่นข้างนอกครับแปะสไปพอตได้อยู่
เอ้ยจ่ายเงินกูด้วยนะเว้ยเอ
ไม้ทีให้ลิลิตี้สแน็คไปพอตเตอร์มา
จ่ายเงินกูด้วยนะมึงเอาแท็บไปแลมนะแล้วมึงปล่อยกลางให้รันคนเดียวแล้วมึงบล็อกเอ
ออกมารอบสองครับผมอีกครั้งมุมเดิม
โอเคนะถ้ายังเล่นไซเฟอร์อยู่นะเอาแท็บไปเอาแท็บเอาแท็บไปอยู่ลบ
มุมเดิมกับบาสเบฟคนเดิมจังหวะนี้บาสเบฟก็ยังยิงเซฟิลอสได้อยู่ดี
แล้วมึงบล็อกเอกันเลย โอเคนะจ่ายเงินกูด้วย
เอลโบอีกแล้วได้หนึ่งข้างใกล้ๆนิฟฟี่นิฟฟี่ตัดไปได้เคทีแซดครับผมที่
คืออย่างที่คุณโดยมิถือว่าแหละไอ้ราวที่ฟูบา
ไม่ต้องสู้แล้วกลางอ่ะไม่ต้องสู้แล้วปล่อย
มันสำคัญมันจำเป็นต้องชนะจริงๆไอ้แคมติดก่อนหรือว่ายึด
ปล่อยเล่นคนเดียวพอ โอเคนะ ไปเวเก่งปะ
tower ก่อน
ไปเวเก่งไงอะสักพัก
นั่นหมายว่าเขาเอา
ใช่เลยครับผม
กูโดนกระทืบ
เมื่อกี้นี้โอเปอเรเตอร์นะยิงยัดเข้าไปใน
มาแล้วมาสู้แล้วคนหนึ่ง
ก็ไม่ได้อะไร เหมือนจะมาบังคับครับว่า
พอได้นะ setup นี้ก็พอได้อยู่
เอครับ มีพอตเตอร์ครับเล่นอยู่ใกล้ๆเลย
กล้องเบสกล้องเบสถ้าเขายิงกล้องไอพอดน่าจะแตะน่าจะยิงต่อ
ลอลากเล่นกล้องให้กับเพื่อนครับผมรอ contact ครับ
ลามันติบีบล็อกกลาง
เรดิตี้เซฟิรอสจ่ออยู่
ทำไมวะสามเอตรงกลางมันขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าตรงนี้แล้วมีคนไหลเข้ามาด้วยผมในเมล
มันขนาดนั้นเลยใช่ไหม
แต่ว่าผ่านมาหมดแล้วครับ
เอาครับโยนบูบอดไปในเว้นครับ
พวกมึงมีไวเปอร์กันนะเนี่ย
ไม่ได้ข้อมูลอะไรฮะเซฟิรอส
มึงยังกันกลางไม่อยู่เลยนะ
อาจจะคิดว่าเว้นนั้นเคลียร์
ต้องไปเศษไหมลองไปเศษไหม
แล้วดันออกมาเลยของบาสเบฟฮะแต่ว่าเอาครับ
จากไวเปอร์ลองลองไปเป็นเศษแทนไหม
โยนบูบอด ไปในเว้นครับแม่ไม่ได้ข้อมูลอะไรฮะเซฟิรอส อาจจะคิดว่าเว้นนั้นเคลียร์
ผ่านมาหมดแล้วครับ
เอาครับ
แต่ก๊อปอยู่ไกลไปนะเนี่ย
บอดไปในเว้นครับ
ก๊อปต้องยิงรถนะก๊อปเพื่อน
จ่ออยู่ บริเวณข้างหน้าตรงนี้แล้วมีคนไหลเข้ามาด้วยผมในเมล
ช็อตนี้มึงต้องยิงรถนะ เนี่ยช็อตนี้ต้องยิงรถนะ
ว่าผ่านมาหมดแล้ว
เพื่อนมึงจะสู้กลางกันแล้วนะเพื่อน ต้องยิงรถแล้วรอขึ้นมาช่วยนะ
ดูบอดไปในเว้น
ดูบัตเบฟดินะ
ไม่ได้ข้อมูลอะไรฮะเซฟิรอส
กูนึกว่าอีบัตดูดิเดินมา
อาจจะคิดว่าเว้นนั้นเคลียร์
เดินตามหมามาเดินตามหมามา
แล้วดันออกมาเลยของบาสเบฟฮะ
เว้ยเว้ย แล้วอันนี้มันขึ้นมาไม่
แต่ว่าเซฟิรอสเท คืนมาให้ฮะเอาครับกลายเป็นสี่ต่อสี่
ไม่หายไปอะ ทำไมอะ
ยิงเรลิตี้ไปได้ครับผมครับ
ได้แรมคืนบ้างแล้ว
หัว
เอ เอ สองเก้าเพิ่งได้แรม
แล้วดิ่งไหลมาเซฟิรอส
เลือดเหลือสามห้านะครับ
เลือดน้อยมากครับผมแล้วจ่ายโรลลิ่งทันเดอร์เลย
โอ้
โดนเต็มๆครับผมเต็ม ขาเลยฮะรายการรายการโดดหนีมาแล้วพยายามสุดๆแล้วแต่ว่าไม่พอครับตรงนี้เพนเจลเข้ามาแล้วมีสแน็คครับผมสเปคคอนโทรลจัดการไปสองคนครับ
แล้วก็ตายฟรี เรามาเทรดไปสอง
เค เอ็น ที แซด ตรงนี้ก็สำคัญเลยตัดได้หรือเปล่าครับผมแล้วมีสแน็คพยายามสุดๆแล้วแต่ไก่ดิ่งไหลมาเซฟิรอส
เลือดเหลือสามห้านะครับ
เลือดน้อยมากครับผม
ถ้าเป็นผมนะเว้ยถ้าเป็นผม ผมไปเล่นตรงนี้ดีกว่าหลังเสาดูผ่านเอา ของแม่งเต็มเลยมึงดูดิ สี่สามแล้วได้เปรียบแล้ว
จ่ายโรลลิ่งทันเดอร์เลยโดนเต็มๆครับผมเต็มขาเลยฮะรายการรายการโดดหนีมาแล้วพยายามเรามี
ตายปีไปหนึ่ง แต่วันนี้ชนะไม่มีอะไร
เอาครับได้มาหนึ่งราวจบก่อนได้
ไปเค ทีจัดการจัดการไปสองคนครับ
เอาละ
เค เอ็น ที แซด ตรงนี้ก็สำคัญเลยตัดได้หรือเปล่าครับผมแล้วมีสแน็คมาเรามีเพนเชลลงมาอีกครับผมจากตัวของพอเตอร์พอเตอร์เคทีแซดจัดการแล้วมีสแน็คไปยังไงสไปอยู่ข้างบนเก็บสไป
อันนี้ลำขยันเล่นมาเนี่ยใช่ปะ อันนี้ขยันเล่นนะตอนนี้ขยันเล่นนะ ขยันเล่นนะตอนนี้ โดนได้เลยนะตอนนี้
แล้ววางได้สำเร็จนะผมแม่แต่ว่าเดินยังเช็คก่อนฮะเดี๋ยวสวิชดาวกลับมาครับผม
ครับ
โดนตำรวจเหรอตำรวจเบรกไปเก้า
เค ที แซด ครับกระโดด snap check มาครับได้มาหนึ่งคนฮะเอาละครับพอตเตอร์
แล้วบุกไม่ต้องห่วงเลยด่านนี้บุกยากจัด พวกเราไปเก้า
พยายามที่จะเข้ามายึดพื้นที่ครับระบุมบอดมาพร้อมกับไก่ดิ้งไหลผมโดนลัมมี่เร็วไปครับแล้วปาดเข้ามาเซฟิรอสหายไปหนึ่งครับ
นกสกายมาโอ้โหจะไปเรากูไม่หลบเลยเอาไปแดกกับแฟด
เค ที แซด
มีตันเบรกช่วย
ต้องหนีไปเลยฮะนี่สวยงามเลยนะครับเนี่ยผมถือ
แบบคลีน
คอมโบ
เขาดันบีมาสอง
เก็บ นะครับ
รู้แล้วดันบีมาสองเอ้ยช็อตนี้มาไปเล่นฉลาดไว้ระวังตัวอยู่
สเปรย์มาจังหวะนี้ลัมบี้สแน็คได้ก่อนครับและแอบอยู่
โอ้โห
ใช่ปะแอบอยู่ฮะ
ใช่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 
ระวังตัวอยู่
เช็คไหมเช็คนะและดิฟฟี่
เล่นคอมโบตรงนี้ครับมีตัวของฟอร์ไลน์มากับเพนเชลเก็บใครไปไม่ได้เซฟิรอสเอา
จะโดนทุกวินเลยอ่ะ
ไอ้รอตหาอยู่แฟตส่งเข้ามาพอเตอร์เล่นอยู่บริเวณเจนพอเตอร์เล่นอยู่ที่เจนครับผมตรงนี้ได้วางไปไปเรียบร้อยครับเอเอเซวิลอสจัดการลำมีสแน็คไปแล้วแล้วพอเตอร์เข้ามาปาดจัดการตัวของเรเนตี้ไปได้
เซฟิรอสให้หัวไปหนึ่ง โดนขอบเซฟิรอสออกมายังไงพีคเอาไม้ทีไป
จะ
เออสั่งเลยแม่งยืนครับผมเพราะงั้นเนี่ย ก็
มาครับกระดิ่งไหลไปก่อนครับไร้กาด
ถือว่าทำแผนมาดีนะเอาจริงแล้วสำหรับ
ครับ
Attack All Around ฮะ คือไม่งั้นทุกคนก็จะแม่งยืนจ่ออยู่หน้าบีบีเมนตรงกาลาดอะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรครับเข้าไปก็โดนดูด
ใช่เลย
เอาเอาครับมา
ไอ้ลำของบีแต่ทำยังไงครับมีกล้องอะ
ไม้ทรี
ของเท่ากับศูนย์เลยอะ กล้องดูได้ไม่มีใครเข้ามา
ใจเย็นสุดๆครับผมตรงนี้
ทำไมอะ ไม่ต้องหา Cypher ก่อนปะ
ราปิดจังหวะแรกไปก่อนครับแล้วลาล่ายังคงรอเหมือนเดิม
เจออย่างเงี้ย มันก็ต้องดูก่อนว่า Cypher อยู่ไหนถึงทำของ
ส่วนใหญ่แล้วไซเฟอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้เลยนะครับผม
คืออย่าเอาตัวไปเช็คเอาไปตัวไปเช็คก่อน
เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้วไม่เดินเหรอเฮ้ยเอ
ใช่ปิดจังหวะ
ดีนะ
ไม้ทรี เหมือนเดิม เคทีแซดครับไหลลงมาก่อนเลย บูมบอดครับ แต่ละไล่ขึ้นไปแล้วมีพอตเตอร์
พอเริ่มทำจริงห้าสิบวิกูจำได้ว่าวินนี้ตีช้าจัด
กับพอตเตอร์
จะเดินขึ้นแรมหรือเปล่าแต่มันต้องค่อยๆแบบสแนปบ่อยๆอ่ะคือไม่งั้นถ้าไหลทะลุไปนี่ไซส์แตกเรียบร้อยแล้วหลัง
ยี่สิบวิ ไปรวมกลาง
พาวเวอร์เพียบ ไม่ทีดันมาต่อแรงๆเลยเจอกับพอตเตอร์พอตเตอร์ไม่
เอ่อ hello guys hello
แรมหรือเปล่าแต่มันต้องค่อยๆแบบ
hello
snap บ่อยๆอ่ะคือไม่งั้นถ้าไหลทะลุไปนี่ไซส์แตก
where is the trade by why
เรียบร้อยแล้วหลัง
why no one trade him?
พาวเวอร์
Yeah, I got here already.
เพียบ
He jumped down.
ไม่ทีดันมาต่อแรงๆเลย
Why you not walk up here and trade him?
เจอ
Why why you jump down?
พอตเตอร์ พอตเตอร์ไม่ไหวครับผมมีคนหนึ่งเข้ามา trade เป็นไร้กาดเคทีแซดครับดูดไว้ก่อนตัวนี้มีคนเข้ามาเปลี่ยนปืนครับ พาวเวอร์เพียบ
Why why guys?
ไม่ทีดันมาต่อ
เดินมาสองสองเป้า
แรงๆเลยเจอกับพอตเตอร์พอตเตอร์ไม่ไหวครับผมมีคนหนึ่งเข้ามา
พอเตอร์ไม่ตาย
trade เป็นไร้กาดเคทีแซดครับดูด
อืม อืม no
ไว้ก่อน ตัวนี้มี
but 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 babe, what what are you doing here?
คนเข้ามาเปลี่ยน
แล้วหลัง
You are above him, but
พาวเวอร์เพียบ
where where you looking at?
ไม่ทีดันมาต่อแรงๆเลยเจอกับพอตเตอร์พอตเตอร์ไม่ไหวครับผมมีคนหนึ่งเข้า
Hello?
มา trade เป็นไร้กาดเคทีแซด
Hello, Bus babe? Check fucking corner, but babe.
ครับดูด ไว้ก่อน
Hello?
มีคนเข้ามาเปลี่ยนปืนครับเคทีแซดยังให้ตัวแต่ว่ายัง
Oh no.
trade กันได้อยู่เรลิตี้ที่ back site ตรงนี้ เหลือ แล้วมีสแน็คแค่คนเดียวเท่านั้นครับผมบริเวณ
Not like this.
main ครับแล้วค่อยๆไหลกันเข้ามาอยู่เวลามันบีบแล้วแล้วเรียบร้อยเลยครับผมเซฟิลอสเอา
เวลาครับเวลา
เนี่ยช็อตนั้นโดดลงมาแล้วกัดน่าจะเดินมาด้วยปะ
ให้ได้ครับดู นี้ก่อนนะมาที่
ลาวนี้ไป
แล้วกัดไม่เหลือแฟลชสักลูกเลยเหรอ
ไซส์
คนเข้ามาเปลี่ยน
ร้อยแล้ว
กัดไม่มีสักอย่างเลยตัวเปล่าแล้วตอนเนี้ยมีแต่ตัวกับปืนอะ
พาวเวอร์เพียบ ไม่ทีดันมาต่อแรง
มีรถ backpack
ๆเลยเจอ
Oh no
เหลือยังตั้งดึงมาเป็นตั้มกลับมาให้ได้ครับตรงนี้ก่อนนะทีแล้ว
utility usage no
โอ้โหแล้วเรา เตะตี
not like this
นะ
สักพักไม่น่าจะเก็บความแค้นมาถ้าเจอกูอะแม่งคงใส่กูยับอะ
เปิดเร็วด้วยนะนั่นน่ะ
เอ็มไม่สักแม่
แล้วโนเตฟ
อีมึงใส่กูเหรออืมอืมตีตีเดี๋ยวบอมแม่งเลย
มาเห็นหมด เลย พยายามออกมาสู้อยู่ไหมทีไหมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พี่ลำพี่เอาแม่บอมแม่งดิบอมบีอะเอาแม่งเลย ผมไม่ชอบ
เฮ้ย
โดนอีก
ครับ แล้วโนเตฟมาเห็นหมดเลยพยายามออกมาสู้อยู่ไหมทีไหม
น่าจะโดนนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่แต่เราต้องเข้าใจว่าเราติเราติเพื่อก่อนนะครับเราไม่ได้ติเพื่อหาเรื่องใครนะเราต้องเราเราติเพื่อให้เขาเก่งขึ้นนี่กูถ้ากูเป็นทีมคู่ต่อสู้เนี่ย
โอ้โหเปิดเร็วด้วยนะนั่นน่ะ
ที่กูยังหวังดีพวกมึงเลย
แล้วโนเตฟมาเห็นหมดเลยโอ้โหเปิดเร็วด้วยนะนั่นน่ะ
เนี่ย
เราเทสครับ
แล้วโนเตฟมาเห็น หมดเลย
เอ้ย
เอ้าเลตี้
เรลิตี้เปิดลัมมี่เลย โอ้โหเปิดเร็วด้วยนะนั่นน่ะ
คำถามหนึ่งดิคำถามหนึ่งเลยคำถามหนึ่งเลย ควันควันควันลูกเนี่ยเก็บทำไม เก็บทำไมควันลูกเนี่ย
แล้วโนเตไหนปี
ทำไมทำไมไม่เก็บตอนเพื่อนหมา
นะ
มึงควันมึงควันเมลไปแล้วใช่ไหมเพื่อนหมามึงเก็บควันลูกนี้แม่เขายิงหมา
เอ้า เปิด ลัมมี่เลย
มึงมึงเก็บตอนนั้นทำไม
โอ้โหเปิดเร็วด้วยนะนั่นน่ะ
อังเข้าโหลเจอ เฮลมี
แล้วโนเตฟมาเห็นหมดเลยพยายามออกมาสู้อยู่ไหมทีไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทาง
เฮ้ย
หมด
เป้าอ่ะ
ไม่ที่กาลิลิตี้
ดันออกมาลึก
เล่นลึกจัด
มากขึ้น
ออกมาเล่นลึกนะครับ
เฮ้ยเป็นโคตรฟรีเลยเข้าได้แล้ว
ไทย แล้วกันนี้ไหลมา
ฟรีจัด
นั่นโอ้โห
นี่ไงเอาไปเม็ดหนึ่ง
โอ้ไม้ที
ไม้ทีเขาวิ่งไปรับกระสุนเต็ม
โอ้โหไม่รับกระสุนด้วย
แล้วทีมาต่อก็เป็นบาสเบฟ
เยอะให้ใครวะเนี่ยรับกระสุน
พยายามอยู่ทีมกระโดดลงมาบริเวณเจนหนึ่งคนนะครับผมแล้วทางข้างหน้าครับผมที่บริเวณเมนตรงนี้ลัมปีสแน็คครับได้ไปอีกหนึ่งแต่ว่าเคทีแซดครับที่อยู่ในไซส์ยังไหวอยู่หรือเปล่าไม่ไหวกับไรกาดหนี
ไหลกาดครับ มาให้หัว
หนึ่งแล้วครับลิ ตี้มาแล้วครับ
I got your trail
ตอนนี้เซฟิรอสจ่ายในส่วนของเบนเจลไปต้องฮิวให้กับเพื่อนก่อนยังไงล่ะครับตรงนี้เอเอสองต่อ
อ้าวครับ
เรามีมาไม่ใช่เหรอน้อง
สอง
ครับ
อ๋อไม่เอาไม่ไม่วางจะบวกเลยว่าเถอะอืมอื
ฟิลอสมาให้หัวหนึ่งมาให้หัวสองเลยครับผมโอ้โห
ม กูนี่จะต้องม่านมาก่อนนะครับ เมื่อกี้เข้าบอมก่อนนะ
เกมแรกเท่าไหร่ คือผมเข้าใจว่าโปรยิงมุมนี้ยิงได้ฮะ
เข้าบอมก่อนนะ แต่ก็ดีนะอย่างน้อยก็เล่นด้วยกันไหมแต่ว่ามันยิงสู้ไม่ได้
แต่มันไม่ได้ง่ายกับหัวที่สองครับผมบอกเลย
เห็นแบบลิมิต เนี่ยผมลิฟฟี่มาต่อรายการ นิดก่อนครับแต่ว่ามีคนขึ้นมาช่วยจากสลิง
โอ้โหสูตรสูตร
โอ้ไหลขึ้นมาแรงๆ
เดี๋ยวนะ
เบาๆตรงนี้ แรงอะไรเนี่ยผมลิฟฟี่มาต่อรายการ
รายการเจอหนึ่งใช่ไหม พอเตอร์พิกมาจะช่วยเข้าใจแต่เดินกลับเดินหันมองถือมีดน่ะคืออะไร
ก่อน ครับ ว่า
คือจะกลับเหรอ ไม่ดิเพื่อนอยู่บีแล้วกลับไปไหนอะ
มีคนขึ้นมาช่วยจากสลิง
ถือมีดไปไหนอะ
สูตรสูตร
โอ้
สูตรเดียวกัน
รายการเจ็บหนักเลยครับเหลือสิบเก้า
จริงเข้าใจหมาเสียบ่อยมากเลยแต่หมาแบบว่าไม่มี value เลยอะ
มีพิกเกอร์เข้าไปก่อนมีกระดิ่งไหลตามมาอีกครับผมตรงนี้แล้วบริเวณเมย์กำลังจะพวดเข้ามามีแฟนพอยเบสสูสีทุกอย่างไว้เลลิตี้บอกเพื่อน
การใช้ของไม่มี value จากหมาเลย แบกช่วยเพื่อน ลงมาแตก
เพื่อนช่วยด้วยอ้าว
ควันไม่มีเหรอบัตเบฟ
มีพิก เกอร์เข้าไป ก่อนมีกระดิ่งไหลตาม
บัตเบฟไม่มีควันแล้วเหรอไม่มีแล้ว
มาอีกครับผมตรงขึ้นมาช่วยจากสลิงเมย์กำลังจะพวดโอ้
สูตร สูตรเดียวกัน
รายการเจ็บหนักเลยครับ
ไม่มีควันแล้วมันควันตรงนี้ไป
เหลือสิบเก้า
งั้นต้องไม่พีคหรือเปล่าบัตเบฟตรงเนี้ยน้องชายพี่
เข้าไปก่อนมีกระดิ่งไหลตามมาอีกครับผมตรงนี้แล้วบริเวณเมย์กำลังจะพวดเข้ามามีแฟนพอยเบสสูสีทุกอย่างไว้เลลิ
ตรงเนี้ย เนี่ยโดดลงมาข้างล่างเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ตี้บอก
มันต้องรอหน้าบีก่อนหรือเปล่าน้องชาย
เพื่อนๆช่วยด้วยนีฟี่จัดการตัวของบาสเบฟไปแล้วครับผมแบบนี้
น้องรีบเหรอแต่น้องน่าน่าน่าอยากนอนนะ
แล้วยังได้อีกครับผมไลกาตาย
ที่เป็นนอนนะเป็นใคร หมด
ครับดูเราเต็ม
นิวโรเทปไปแล้วครับผม แล้วสปอตตำแหน่งมาครับผมปาดแท็กมายิงมาจังหวะนี้แล้วมิสเตอร์แดกเอาทับตัดไปได้ เค ที แซด แล้วยังไงต่ออยากเก็บปืน โอ้โหเก็บไม่ได้ครับ เจอชาร่ายิงหัวเค
ปอดครับ
จบบอแบ Sick sick feeling ทำอะไรดีหมดแล้วอ่ะน้องชาย บิดเลยแล้วกันใน สองชั่วโมงแล้ว